ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย
ประวัติส่วนตัว นางนิรุธ สุวรรณไตร
ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูก
เกิดเมื่อวันที่ 31 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2503
รักสถาบัน
สมรสกับนายวาสนา สุวรรณไตร
สถานที่เคยสร้างสรรค์
มีบุตรด้วยกันสองคนคือ
เคยอยู
นายวิทวัฒน์สุวรรณไตร
่ร่วมกัน สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป
และนายณัฐวุฒิสุวรรณไตร
ความหลังครั้งก่อน
ประวัติการศึกษา
สะท้อนสถานดวงใจ
นางนิรุธ สุวรรณไตร
ค รวญเฝ้าหวนอาลัย
จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านโนนกู่
จะมีใคร คอยคิด ห่วง
จังหวัดขอนแก่น
เคยเอื้อ
จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่
จากจรด้วยความโศกสัน
5 โรงเรียนสตรีกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่น
ฝากใจ สัมพันธ์
จบการศึกษาระดับปริญญาตรี
คอยห่วงใยกันมันด้วยไม
สาขาการศึกษาปีฐมวัย
ตร
วิทยาลัยครูอุดรธานี
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต
ประวัติการรับราชกา
จากจรจำลา
ร พุทธศักราช 2525 รับราชการณโรงเรียนบ้านคำปะกั้ง
น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่ วชี วิตนี
ตำแหน่งคร
้ ไมู่มีวันลืมเลือนไป
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ
ชั่วชีวิตหนึ่ง
ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคำปะกั้ง
คิดถึง ความหลังผ่านมา
รวมอายุราชการ 38 ปี
เอ่ยใครจะรู้ว่า
4 เดือน
วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างางไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝาก
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี